นะครับแบรนด์รักเกษตรไบโอซอยของเราด้วยนะครับสำหรับตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นครับการนำไปใช้เนาะมันก็ใช้ได้หลากหลายนะครับพื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพวกพืชไร่พืชสวนนะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับรักเกษตรไบโอซอยของเรานะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ เราเตรียมน้ำนะครับ200 ลิตร น้ำที่เราเตรียมเนี่ยเป็นน้ำอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ น้ำประปาน้ำสะอาด ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ ได้เลยนะจากนั้นนะครับเทนะครับผงจุลินทรีย์ของเรานะครับ เข้าไปในน้ำนะมันจะค่อนข้างเข้มข้น และมีการแตกตัวค่อนข้างไวนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็คนนะครับ ที่เราทำการหมักจะสามารถฉีดพ่นได้เนี่ยถึงปริมาณ 6 ไร่ด้วยกันนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินเสีย ดินเค็มนะดินที่ถูกการเผาไหม้ทำลายนะครับ รวมไปถึงการย่อยสลายพวกเมล็ดวัชพืชที่เราไม่ต้องการตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนผสมของเราเนี่ยค่อนข้างเข้มข้น และเป็นจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็มีสารอาหารเนี่ยครบถ้วนอยู่แล้วในเรื่องของการบำรุงดินนะครับ
ผมในการฉีดมากที่สุดนะครับ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นแดดอ่อนๆแบบนี้นะครับ จะทำให้จุลินทรีย์นะครับ เติบโตได้ดีแพร่กระจายได้ดีนะครับ ยิ่งมีน้ำแบบนี้ครับแฉะๆให้ท่วมฟางนะครับ จะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเดินตัวแล้วก็เติบโตได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ดูว่าจะแตกกอนะครับรากจะยาวขนาดไหน ยาวเกินคืบครับ แตกกอดีครับ ไบโอซอยครับผม
เอาไปเปล่าคะต้นเนี้ย
เอา
อ้าว
เขาจะ